จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและผู้บริหารจังหวัดจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวันความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมจัดทีมปฏิบัติการด้านสาธารณภัยประจำพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ทุกช่องทางหากประสบภัยพิบัติใดๆสามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือได้ที่ LINE ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 หรือโทรแจ้งสายด่วน 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ด้านฝุ่น PM 2.5 เมื่อวานนี้ครับเฉลี่ย 34 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดและอยู่ในเกณฑ์ดีสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวได้ตามปกติโดยในวันที่ 22 พฤษภาคมพบจุดความร้อนเกิดขึ้น 2 จุดในพื้นที่การเกษตรอำเภอเคืองใน 1 จุดและพื้นที่การเกษตรอำเภอสำโรง 1 จุด สำหรับอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 ผู้บาดเจ็บ 56 ราย ผู้เสียชีวิต 1 ราย ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในชุมชนขับขี่ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด พร้อมตรวจสอบต่อพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง เพื่อตัวท่านครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ วันที่ 24 พฤษภาคม เป็นวันป่าชุมชนแห่งชาติ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2565 เห็นชอบให้วันที่ 24 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันป่าชุมชนแห่งชาติ ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติป่าชุมชน พ.ศ. 2562 ขึ้น ในวันที่ 24 พฤษภาคม 2562 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย และ สืบสานพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ ให้คนกับธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัย และเอื้อประโยชน์ต่อกันได้อย่างยั่งยืน เพื่อให้องค์กรทั้งภาครัฐ เอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้ทราบถึงความสำคัญของป่าชุมชน และทรัพยากรป่าไม้ของชาติ สร้างขวัญและกำลังใจให้กับชุมชน ที่ดูแลรักษาป่าเกิดความภาคภูมิใจเป็นเกียรติแก่ชุมชน โดยในปัจจุบันประเทศเรานะครับ ประเทศไทยของเรานั้นมีป่าชุมชนอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศมากกว่า 11,327 แห่งนะครับ รวมเนื้อที่ประมาณ 6,290,000 ไร่ มีชุมชนร่วมบริหารจัดการป่ามากกว่า 13,028 หมู่บ้าน โดยชุมชนได้ร่วมกับรัฐในการอนุรักษ์ฟื้นฟูจัดการ บำรุงรักษา ตลอดจนใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพ อย่างสมดุลและยั่งยืนในรูปแบบของป่าชุมชน สอดคล้องกับวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น จังหวัดอุบลราชธานีก็ขอรณรงค์ให้พี่น้องเครือข่ายป่าชุมชน หน่วยงานองค์กรและพี่น้องชาวอุบลราชธานีได้ร่วมกันตระหนักถึงความสำคัญของป่าชุมชน ร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่ ร่วมกันอนุรักษ์ป่าปลูกต้นไม้บำรุงรักษาป่าชุมชน ทำฝายชะลอน้ำ ลาดตระเวน ดูแลป่า ทำแนวกันไฟ เพื่อรักษาป่าไม้ให้คงความสมดุลและชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ ให้ป่าเกิดความอุดมสมบูรณ์สืบทอดเป็นมรดกตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปนะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ กระผมได้เป็นประธาน ในการมอบเงิน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยปี 2565 พร้อมได้พบปะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะ2จุดนะครับช่วงเช้าก็ไปที่ห้องประชุม เทศบาลตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบนะครับแล้วก็ช่วงบ่าย ก็ไปที่หอประชุมอำเภอดอนมดแดงนะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งท่านในอำเภอ วารินชำราบในอำเภอดอนมดแดงนะครับท่าน หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนและ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบุ่งไหมท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่ในพื้นที่นะครับได้มาร่วมให้กำลังใจนะครับแล้วก็ได้ร่วมมอบเงินให้กับพี่น้องที่ประสบภัยด้วยนะครับ สืบเนื่องจากภัยพิบัติอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนะครับเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับมีความเสียหายด้านการดำรงชีพที่ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพ.ศ. 2562 จำนวน 10 อำเภอซึ่งได้แก่อำเภอวารินชำราบอำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอตระการพืชผลตาลสุมพิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์เดชอุดมสำโรงดอนมดแดงและอำเภอนาเยีย โดยได้มีการอนุมัติให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินไปแล้ว 5 อำเภอได้แก่อำเภอตระการพืชผลสำโรงเดชอุดมนาเยียและอำเภอตาลสุมนะครับ โดยกระผมได้อนุมัติ นะครับเงินทดลองราชการในอำนาจผู้ว่าการจังหวัดตามมติคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุบลราชธานีหรือกชพจ.ครั้งที่ 7/2566 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 นะครับ โดยเห็นชอบให้ความช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินกรณีที่อยู่อาศัยประจำ ยุ้งข้าวโรงเรือนเก็บพืชผลและคอกสัตว์ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยจำนวน 187 ครัวเรือน เป็นเงิน 8,007,870 บาทในพื้นที่ 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอวารินชำราบ ในพื้นที่หมู่ 1 3 4 5 ตำบลโพใหญ่ หมู่ 1 3 6 8 9 10 11 ตำบลบุ่งไหม จำนวน 563 ครัวเรือน เป็นเงิน 5,390,517 บาท ในอำเภอดอนมดแดงในพื้นที่หมู่ 1 ถึง 10 12 13 14 ตำบลดอนมดแดง หมู่ที่ 4 6 7 11 12 ตำบลเหล่าแดง และหมู่ที่ 3 9 ตำบลท่าเมือง จำนวน 263 ครัวเรือน เป็นเงิน 622,633 บาทนะครับ แล้วก็ในวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ กระผมก็จะได้ไปเป็นประธานมอบ ใน พื้นที่อำเภอเมืองนะครับ ในพื้นที่ 10 ชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี จำนวน 361 ครัวเรือน เป็นเงิน 1,994,720 บาทนะครับ วันที่ 23 พฤษภาคมเช่นเดียวกันครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเจตเต็งมงคล เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกบุคคลเพื่อรับพระราชทานโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ จังหวัดอุบลราชธานีจัดทำวาระครบรอบ 231 ปีอุบลราชธานีฮุงเฮืองเมืองธรรม แล้วก็จะมีงาน ประจำปีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี 122 ปีแห่เทียนพรรษาทวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษานะครับ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เสนอให้มีกิจกรรมเชิดชูครูช่างเทียน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเสริมพลังให้แก่ครูช่างเทียน รวมทั้งสร้างขวัญและกำลังใจให้กับช่างเทียนรุ่นใหม่ ที่เป็นพลังขับเคลื่อนสืบสานงานเทียน ตลอดจนสร้างสรรค์และถ่ายทอดภูมิปัญญาการทำต้นเทียนพรรษาของจังหวัดเป็นมรดกของท้องถิ่นและชาติไทย ซึ่งจะมีการคัดเลือกช่างเทียนที่มีความเหมาะสม เพื่อรับพระราชทานโล่รางวัลพระราชทาน โดยที่ประชุมได้ร่วมพิจารณาและ พิจารณาแผนการจัดกิจกรรมในเบื้องต้นให้กำหนดรับรางวัล กำหนดรางวัลเป็น2ประเภทนะครับ ได้แก่ ประเภทที่1รางวัลพระราชทานสำหรับช่างเทียน ในรุ่นครู 1 รางวัล 2 รางวัลระดับจังหวัดสำหรับช่างเทียนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาปรับเปลี่ยนชื่อรางวัลและเกณฑ์การพิจารณารางวัล แต่ละประเภทให้มีความเหมาะสม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากดร.ติ๊กแสนบุญ อาจารย์ประจำคณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นผู้ออกแบบร่างโล่รางวัลพระราชทานเชิดชูเกียรติเพื่อนำเสนอสำนักพระราชวังต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานีได้ร่วมกัน จัดงาน 122 ปีประเพณีแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ซึ่งในปีนี้ก็กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม 2566 โดยนักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวอุบลสามารถเข้าเยือนวิถีชีวิตชุมชนคนทำเทียน และมีส่วนร่วมในการทำเทียนพรรษาทั้งประเภท แกะสลักและประเภทติดพิมพ์ ประเภทเทียนโบราณ ณ ชุมชนและวัดต่างๆ ทั่วเมืองอุบลราชธานีตลอดเดือนกรกฎาคม และเข้าชมเทียนพรรษาอุบลราชธานีที่ยิ่งใหญ่งดงามตระการตา ตลอดเดือนสิงหาคม 2566 และที่พลาดไม่ได้นะครับก็คือการชมขบวนแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่ ทั้งขบวนแห่ภาคกลางคืน และขบวนแห่จริงในวันที่ 3 สิงหาคม 2566 แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในงาน 122 ปีประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ในระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2566 นะครับ ตามที่ประเทศไทยโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ส่งคณะนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม 2566 ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งการแข่งขันกีฬาดังกล่าวก็มีนักกีฬาชาวจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางร่วมการแข่งขันในนามตัวแทนทีมชาติไทย ซึ่งสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานี ได้พิจารณารวบรวมข้อมูลของนักกีฬาที่ชนะการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา จำนวน 10 ท่าน ดังนี้ครับ 1 ว่าที่ร้อยตำรวจเอกหญิงพยอมศรีหงสา นักกีฬาเซปักตะกร้อ ภูมิลำเนาตำบลหนองบก อำเภอเหล่าเสือโก้ก ได้รับ 1 เหรียญทองทีมเดี่ยวหญิง 1 เหรียญทองทีมชุดหญิง 2 สิบเอกหญิงอรวรรณ ภาระนัง นักกีฬาเทเบิลเทนนิส ภูมิลำเนาตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม ได้รับ 1 เหรียญทองทีมหญิง 1 เหรียญทองหญิงคู่ 1 เหรียญทองแดงหญิงเดี่ยว 3 สิบเอกทวีศักดิ์ทองสาย นักกีฬาเซปักตะกร้อ ภูมิลำเนา บ้านธาตุตำบลธาตุ อำเภอวารินชำราบ ได้รับ 1 เหรียญทองทีมเดี่ยวชาย 1 เหรียญทองทีมชุดชาย และ 1 เหรียญทองทีม 4 คน 4 นายธนรัตน์แสงเพชร นักกีฬามวยสมัครเล่น สากล สมัครเล่น รุ่น 51 กิโลกรัม ภูมิลำเนา บ้านโคกสะอาด ตำบลน้ำขุ่น อำเภอน้ำขุ่น ได้รับ 1 เหรียญทอง 5 นางสาววิมลรัตน์ธนพันธ์ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ภูมิลำเนา ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม ได้รับ 1 เหรียญทอง 6 สิบตรีกิตติชัยคำแสนราช นักกีฬาตะกร้อชินลง ภูมิลำเนาตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเดชอุดม ได้รับ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง 7 นายวีรศักดิ์พิมพา นักกีฬาฟลอร์บอล ภูมิลำเนาตำบลท่าโพสี อำเภอเดชอุดม ได้รับ 1 เหรียญทอง 8 นางสาวพันนีมูลสาร นักกีฬาฟลอร์บอล ภูมิลำเนาอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับ 1 เหรียญเงิน 9 นายธีรพงษ์พิมพาวัฒน์ นักกีฬาเจ็ตสกี ภูมิลำเนาตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม ได้รับ 1 เหรียญเงิน และ10 เอก จันทริศ คู่แก้ว นักกีฬาเซปักตะกร้อ ภูมิลำเนาบ้านนาสมัย ตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล ได้รับ 1 เหรียญทอง ทีมชุดชายครับ ทั้งนี้จากการประสานการปฏิบัติกับผู้ฝึกสอนและนักกีฬาก็ทราบว่าได้เดินทางกลับไปปฏิบัติงานและปฏิบัติราชการณหน่วยงานต้นสังกัดแล้ว ซึ่งในกรณีเงินรางวัลการแข่งขันของนักกีฬาที่ชนะเลิศการแข่งขันในครั้งนี้ครับ นักกีฬาทุกคนมีสิทธิ์ในการรับเงินรางวัลจากกองทุนการพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ในอัตราดังนี้ เหรียญทองเหรียญละ 200,000 บาท เหรียญเงินเหรียญละ 100,000 บาท เหรียญทองแดงเหรียญละ 50,000 บาท กรณีได้มากกว่า 1 เหรียญประกาศกำหนดให้ได้รับทุกเหรียญในอัตราที่แจ้งแล้ว ทั้งนี้สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย จะเป็นผู้ดำเนินการขอรับเงินรางวัลตามประกาศ โดยเบิกจ่ายจากการกีฬาแห่งประเทศไทยต่อไปนะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดีกับบุคคลที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้แจ้ง นะครับในนามจังหวัด แจ้งในอำเภอท้องที่ที่นักกีฬามีภูมิลำเนาอยู่เพื่อทราบและจัดทำป้ายแสดงความยินดีติดตั้งณที่ว่าการอำเภอและแจ้งประสานองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นที่นักกีฬามีภูมิลำเนาอาศัยอยู่เพื่อประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็ได้ภูมิอกภูมิใจในความสามารถ ของพี่น้องชาวอุบล ในกรณีการแสดงความยินดีโดยการจัดรถแห่นะครับการจัดรถแห่ ก็ได้ ขออนุมัติในการประสานกับนักกีฬาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณากำหนดวันเวลาที่ตรงกัน เพื่อสามารถดำเนินการได้โดยสะดวก และจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมพิจารณากำหนดรูปแบบการดำเนินการอีกครั้งนะครับในนามของจังหวัด อุบลราชธานีก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้ง10ท่าน ที่ได้รับเหรียญรางวัลนะครับรวมทั้งนักกีฬาทุกท่าน ที่เป็นตัวแทนของชาวอุบลราชธานี นะครับที่ได้ร่วมการแข่งขันทุกท่านเลยแม้ว่าบางท่านก็อาจจะไม่ได้รับเหรียญรางวัลก็ตามครับ ก็แสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับพบกับผมในวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม 2566 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2566 เพื่อนำรายได้เข้ามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิชัยพัฒนา ในวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 25 พฤษภาคม 2566 ณ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอทุกแห่ง หรือเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งในเขตจังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ 0 4534 4589